แดดร่มลมตกวันนี้แม่บ้านจะทำหมกหน่อไม้ค่ะ ก็เลยออกมาเก็บผักนิดนึง ก็เลยเดินผ่านที่แม่บ้าน เพาะไว้อะค่ะ ย้ายมาฝั่งนี้แดดจัด เอาที่ครอบออกค่ะ เพราะว่าผักอย่างอื่นไม่ยอมขึ้นเลย ตัวนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คงจะเป็นพวกแตงกวา ตัวนี้ก็จะเป็น ถั่วพลูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชี แต่ที่ยังไม่ขึ้นไม่แน่ใจต้นอะไรแมงลักหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น แตงกวาหรือแตงไทยสักประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็น แม่บ้านหยอดไว้ก็คือ มะละกอฮอลแลนด์ค่ะ ฮอลแลนด์ห้าหกต้นนี้ไม่พอ เพาะต่ออีก เดี๋ยววันนี้แม่บ้านจะมาเก็บผักอันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ ผักกระแยงแม่บ้าน จะไปใส่หมกหน่อไม้ เพราะว่าแม่บ้านไม่มี ไม่มีผักใบแมงลักค่ะ ก็จะใส่นี่แหละ ใส่ผักกระแยง แล้วก็ใส่ใบชะพลูก็ ก็คงจะโอเค แล้วก็ตัดไว้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมา หน้าหนาวเขาก็จะ แห้งเหี่ยวตายหัวโกรน แต่พอหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมาเองเหมือนเขามี มีรากอยู่ข้างล่างอะค่ะ กระถางนี้หลายปีแล้ว แต่ตายขึ้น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 แต่ตายอยู่เนี่ย แต่ถ้ามี การ์เด้นเบดดีๆ ก็คือที่ปลูกผักที่ทำเป็นบล็อกๆนะคะ ก็น่าจะเอาเขาลงดิน เดี๋ยวรอให้พ่อบ้าน ว่างๆก่อนแกจะทำการ์เด้นเบดให้อยู่ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าปีนี้ หน้าร้อนแล้วนี่ ถ้าเลยไปจากหน้าร้อนมันก็ ไม่น่าปลูกละ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าปลูกก็โอเค เพราะว่าหน้าร้อนมันจะเป็นหน้าฝนนะคะ ออสเตรเลียร้อนกับฝนเหมือนกัน เอามือดีกว่า ช้อนชัยได้หน่อย พยายามที่จะหาไอ้ก้านยาวๆ ก้านสั้นๆ ไม่อยากเก็บเขา อุ้ยกลัว อุ้ยตายตายตายกลัวยุงนะเนี่ย ออกมาค่ำเกินไป หกโมงกว่าแล้วค่ะ เสียว เสียวกลัวยุง เพราะว่าแม่บ้านแพ้ยุง ถ้ากัดนะอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หายเป็นแผลเป็นด้วยค่ะ คันอยู่นั่นแหละ เกาจนถลอกปอกเปิกไปหมด หอมมาก ถ้าคนไม่เคยกินเขาจะบอกว่าผักอะไรกิน <laughs> กลิ่นเหมือนกลิ่นตัวเลย คนที่มีกลิ่นตัวเขาบอกงี้นะ เราก็แหม อย่าไปเปรียบของเราใส่อย่างนั้นเลย มันหอมมาเราชอบ หอมดีออกเห็นไหม นะ จะไม่หมดซะเลยเนี่ย มันต้นเล็กไปอะ จะไปหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อุ้ยยุงกัด เอออย่ามากัดกันดิ ยังไม่ชอบอยู่ พอแล้วเดี๋ยวจะไปเอาชะอมเดี๋ยวจะมืดซะก่อน พอเนาะ อุ้ย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพากับ ใบแมงลักผสมกันออกมาแล้วมันไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ กลิ่นมันก็ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่แต่ก็โอเคพอทนหรือจะเอาไปใส่ลองเอาไปมั่วๆกันดูดี ดีหน่อยไหม เนาะ เอาไปมั่วๆกันดีกว่าเนาะ มีอะไรก็ใส่ไปเลย เขาปลูกใกล้กันค่ะเมื่อก่อนมันเป็นต้น ใบแมงลักกับโหระพาพอมันขึ้นมาแล้วมันก็ มันผสมกันนะคะมันก็เลยเป็นกลิ่นทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้ กลิ่นผสมกันไปหมด โอ้ย มันแก่แล้ว มันต้องตัดเนาะเราไม่ได้ตัดมัน มันไม่มียอดอ่อนแล้วค่ะเนี่ยกลัวกลัว ยุงก็กลัว เอาเป็นดอกก็ใส่ไปเนาะจะได้ กลิ่นมั่วๆกันไป ลมค่ะวันเนี้ยเหมือนฝนจะลงเลย ฝนตกแน่ๆเลย พอละ <sighs> จะให้ดูมะละกอรอดหนาวค่ะกำลังขึ้น มองไม่เห็นนะมาฝั่งนี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ เขากำลังแตกยอดขึ้นอีกทีนึง เดี๋ยวจะมาเก็บใบแมงลัก ใบแมงเอ้ยใบชะพลูป่าดงพงพีรกมาก มันแห้งค่ะเขาไม่งามแม่บ้านก็เลยยังไม่มาทำถอนหญ้าเขาปล่อยให้เขา เป็นป่าอย่างนี้ไปก่อนแต่ก็ มีรั้วนะคะนี่ค่ะ ล้อมรั้ว ไม่ให้สกายล่าเข้ามา เพราะฉะนั้นก็เราเก็บกินได้ ถ้าสกายล่าเข้ามากลัวเขามาฉี่ใส่ ก็ล้อมทำรั้วกั้นไม่ให้หมาเข้า นี่ใส่เข้าไป ก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะทำ กินเองอยากให้ได้รสไหนก็ใส่ไปใช่ไหม ทำไมมันจะไม่อร่อยเนาะ มัน มันแห้งอะค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ บ้านเราเรียกว่ามันขิงเนาะ น้ำมันไม่พอค่ะ มันขิง โอ้ย <laughs> ถอนรากถอนโคน พ่อกับลูกคุยอะไรกันเสียงดัง พอละ ไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวจะขม นี่ อุ้ย เดี๋ยวเราไปเก็บพริก นี่ ต้นพริกอันนี้ของแม่บ้าน สองปีละ อันนี้เป็นโรสแมรี่นะคะ เอาไว้ใส่เวลาเราทำ ทำสเต็กนะคะ โรสแมรี่ต้นเบ้อเร่อเลยค่ะ ที่เห็นไหม ขึ้นเต็มเลย และที่อยู่กับพื้นผสมกับหญ้าอะไรเนี่ย เนี่ย ออริกาโน่ค่ะ เป็นแพรเลย ออริกาโน่ทั้งนั้นเลยนี่ แต่ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยทำกินเท่าไหร่ เก็บพริก อยากได้พริกเขียว มาเอาพริกเขียวกันนะคะ พริกแช่แข็งเต็มตู้เย็นอยู่ค่ะ แต่อยากกินพริกเขียวเอา ก้านหักเลย อ้าว หักจริงๆ ใส่พริกใส่ลูกโดดจะได้ อร่อยอร่อย อันนี้กำลังจะแดง เป็นสีม่วงม่วง ใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ เดี๋ยว ไปเอาพริกในตู้เย็นใส่ด้วย พริกอันนี้ดกดกค่ะนี่ มาจากจีน แม่บ้านไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะ แต่ว่า แม่บ้านซื้อมันเป็น พริกแห้งมาค่ะ แม่บ้านก็นึกว่ามันจะไม่ขึ้นก็เลย มันซื้อมานานแล้วมันไม่ได้กินสักที แม่บ้านก็เลย เอามาโยนทิ้ง แต่ว่า ก็เผื่อเผื่อ เผื่อมันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เอามาโยน มันเลยขึ้นมาอึ๊บเลยทีเนี้ย เนี่ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งฆ่าไม่ตาย มะเขือพวง เดี๋ยวปล่อยให้เขาต้นใหญ่ไม่ได้อย่างปีที่แล้ว โอ้ย ไม่ใช่ปีที่แล้ว เออ ปีที่แล้ว ท่วมหัวยังกับต้นลีลาวดีต้นนู้นเลยค่ะ แม่บ้านตัดออก โอเคค่ะ เราไปทำ หมกหน่อไม้กันนะคะ ไปค่ะ เข้าบ้านกันค่ะ